สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มีแอป นะครับมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการนะครับค้นหาโทรศัพท์มือถือนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เป็นคนแบบว่าขี้หลงขี้ลืมนะครับ วางโทรศัพท์ไว้แล้วนะครับ หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าวางไว้ตรงไหนนะครับ ในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แอปนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโทรนะครับ เพียงแค่เรา ปรบมือนะครับ โทรศัพท์ก็จะแจ้งเตือนนะครับว่า โทรศัพท์ที่เราหลงลืมไว้เนี่ยนะครับ มันวางอยู่ตรงไหนในบ้านนั่นเองนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วโหลดแอปตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับ Clap to Find นี่ตัวนี้นะครับ Clap to Find นะครับ อ่าเข้าไปที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม หา Play Store ก่อน เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Clap to Find นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ C L A เนี่ยนะครับ อันแรกเลยนะครับ Clap to Find นะครับนี่ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งในระหว่างที่ทำการติดตั้งนะครับ มันก็จะให้เรานะครับกดอนุญาตนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมถอนการติดตั้งตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมติดตั้งใหม่นะครับ ถอนการติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวทำไปพร้อม ๆ กันนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อ่าผมก็จะกดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งอ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับผมติดตั้งเสร็จกดเปิดนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ บอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่า ใช้ในโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ไม่แน่ใจว่า iOS เนี่ยนะครับสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับกดอนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาให้เรากดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับ จากนั้นกด get start ครับ กด get start นะครับ ปรบมือ สาม ครั้งครับ quickly clap สาม ครั้ง นะครับ เขาบอกว่า we have detect a sound is it your clap yes นะครับ กด yes นะครับ อ่ากดโอเคนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับลองปิดโทรศัพท์ดูนะครับ แล้วปรบมือ สาม ครั้ง เห็นไหมครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงปรบมือนะครับ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
อ่าก็จะมีโฆษณานิดนึง
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ welcome gift
อ่า นี่ก็โฆษณานะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
อ่า
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ welcome gift
นะครับ เห็นคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมปรบมือนะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับ ปิดโทรศัพท์นะครับ ปิดโทรศัพท์ไว้แล้วก็ปรบมือสามครั้งตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ นี่
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
เห็นไหมครับ
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ welcome
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ขี้หลงขี้ลืมนะครับ วางมือถือโทรศัพท์นะครับ ไว้ภายในบ้านแล้วหาไม่เจอนะครับ ก็ใช้แค่ปรบมือนะครับ ก็จะทำให้โทรศัพท์แจ้งเตือนเราว่า วางไว้ตรงไหนนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ จากช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ